ถ้าคนรู้ว่าเราต้องออกกำลังกายแค่นิดเดียวเพื่อที่จะได้ประโยชน์ด้านสุขภาพ หลายคนคงไม่กังวลเกี่ยวกับการเริ่มต้นเลย มีการศึกษาชิ้นหนึ่งพูดถึงการออกกำลังกายแบบเข้มข้นเพียงแค่ สิบ นาที ถ้าจำไม่ผิดการขยับตัวหรือว่าการออกกำลังกาย สิบ นาทีต่อวัน สามารถลดความเสี่ยงของการเป็นมะเร็งได้ถึง สามสิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียว
การเคลื่อนไหวและการออกกำลังกายควรจะเป็นนิสัยที่ไม่มีข้อแม้เลย โดยเฉพาะกับการเดินแต่ละวัน
มันสามารถทำได้หลายทางมากเลย ถ้าเกิดคุณเป็นคนที่ทำงาน สิบสอง ชั่วโมงต่อวัน และไม่มีเวลาแม้ถึง สามสิบ นาทีในการไปออกกำลังกายหรือว่าไปยิม อาจจะเริ่มจากสิ่งง่ายๆ อย่างเช่น การเดินรอบออฟฟิศหรือว่าเดินในซอยทุก สองถึงสาม ชั่วโมง หรือแม้แต่เวลามีคนโทรมารับโทรศัพท์ก็สามารถลุกขึ้นมาเดินพูดได้ หรือว่าถ้าคุณมีโอกาสแทนที่จะใช้ลิฟต์ก็ใช้บันได พฤติกรรมเล็กๆเหล่านี้ในชีวิตของเราสามารถสร้างความแตกต่างที่ยิ่งใหญ่ได้มากๆ
ไม่เซอร์ไพรส์เลยว่า risk กับการเจ็บป่วยและการเสียชีวิตจะแตกต่างกันมากกับคนที่เดินวันละ สองพัน step และคนที่เดินวันละ แปดพัน step